ครับ สวัสดีครับ ขณะนี้เราก็ ถึงที่กันแล้วที่ที่เราจะหาเห็ดครับ อันนี้ก็กำลังเดินดูอยู่ว่าเออจะเจอเห็ดหรือเปล่าแล้วก็นี่ก็เป็นเออปวกครับจอมปลวกสวยมากดูครับ จะใหญ่นิดนึงเป็นปลวกแปลกๆครับ ไม่เคยเห็น แล้วก็จะเป็นต้นไม้ครับตอนนี้บรรยากาศดีมากที่นี่ ช่วงนี้ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับก็จะมีแบบเอออากาศเย็นๆแล้วฝนมันเหมือนจะตกแต่มันยังไม่ตกครับ มาดูกันครับว่าเราจะได้เห็ดหรือเปล่าเราจะตามดูครับหาเห็ดก่อน เฮ้ยนี่ครับปลวก ปลวกที่เราเจอ เห็นไหมครับนี่คือปลวก ผมว่าน่าจะเป็นปลวกป่า ก็บรรยากาศกำลังดีมากครับเดี๋ยวตามดูครับว่าจะได้เห็ดหรือเปล่ารายงานผลปฏิบัติการการหาเห็ดนะสถานที่แรกนะครับตอนนี้ เรายังไม่พบเห็ด เราต้องขยับขยายพื้นที่ออกไปหาอีกนะครับเพราะว่าตรงนี้แถวนี้เหมือน ไม่ค่อยจะมีเห็ด เห็ดมันผมก็ไม่แน่ใจ เขาบอกมาว่ามันกลุ่มๆ แต่ตอนนี้เรายังหาไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวต้องต้องดูกันว่าเออที่อื่นมีหรือเปล่า โอ้ยสะดุด นี่ครับ จะขึ้นเขาบอกมันจะขึ้นอยู่ตามบริเวณโคนต้นไม้ อันนี้มันก็ไม่มี ครับนะครับไปดูกันที่อื่นต่อว่าจะได้เห็ดหรือเปล่า นี่ก็ผมก็เดินออกไปครับชุดวันนี้ต้องแต่งตัวรัดกุมนิดนึงก็ ใส่รองเท้ามาที่เออพูดง่ายๆครับเกือบจะเป็น <laughs> ชุดนักศึกษาวิชาทหารเลย แต่ไม่ใช่ครับเกือบครับเกือบ ต้องใส่มารัดกุมครับไม่งั้นเราเข้าป่าเสร็จแล้ว เผื่อเดินพลาดมันจะได้ไม่เจ็บครับเพราะรองเท้ารัดข้อเท้าได้ มันต้อง safety ครับ ครับเดี๋ยวไปดูครับว่าที่อื่นจะหาเห็ดได้หรือเปล่า ครับ ในที่สุด เราก็สรุปภารกิจเป็นการยกเลิกหาเห็ดครับหาเห็ดไม่ได้แล้วก็เลยแวะมาที่นี่ครับน้ำตก พุกระทิง เดี๋ยวไปดูด้านในกันครับว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าเออตอนนี้หาเห็ดไม่ได้แล้ว ขึ้นทราบว่าเห็ดอาจจะไปขึ้นอยู่อีกที่หนึ่งแต่เราไม่สามารถไปได้ก็เลย กลายมาเป็นเที่ยวครับ สนใจจะเข้าห้องน้ำไหมครับ อันนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำ วี ไอ พี ครับจะหรูนิดนึง คือเราสามารถเห็นบรรยากาศได้รอบทิศรอบทาง และเราก็ไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาแอบถ่ายแล้วครับ เพราะเราจะเห็นเขาหมดทุกคนเลย ครับเดี๋ยวไปเที่ยวที่น้ำตกกันครับ บ๊ายบาย